ไอเด็กๆเอาไม้แขวนให้พี่หน่อยดิ
สวัสดีค่ะ มามามากันอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋า สวัสดีสวีดัตค่ะคุณธนชยา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกบ้านเลยนะคะ บ้านแดง บ้านฟ้าแล้วก็ บ้านดำ เราจะมาเปิดไหมพรมงานเด็กกันนะคะ
อุ้ยให้ลูกค้าดูรหัสก่อนก็ได้ แล้วค่อยประกอบ C W T ค่ะ กลุ่มเด็กที่อยู่ไหนอะ น้องเป็นไหมพรมเด็กนะลูกค้า
ไหมพรมเด็ก
ลูกค้าอย่าลืมกัน
รหัสซีดับเบิลยู ที นะคะลูกค้า
ได้
จะบอกว่า พาราคือปังมาก ลูกค้าหนูขอเปลี่ยนในต็อกก่อนแป๊บนึงนะคะ ขอไป อ๋อโอเคไปแล้ว ลูกค้าจ๋าพาราน่ารักมาก ไปพ่อตรงหัว ไปไหนใจตลาดเหรอคะ โอ้โห ดูความจึ้งความจ้างกันก่อนมา
เดทก็มีด้วยไหมพรมเด็ก
ดูลูกค้าหนูบอกเลยว่าเตรียมรอไว้เลยค่ะเพราะว่าถ้าหน้าหนาวแบบว่าเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
ใช่
ราคานี้คือไม่ได้แล้วนะคะลูกค้า
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ราคาไทยตู้นะ
จริงๆราคาเราเปิดอยู่ที่สามสองเลยนะคะ สามสองศูนย์ศูนย์ แต่วันนี้ลูกค้าเราขายเพียงแค่ลูกละสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ
เธอมาดิ
ลูกรีวิวเหลือแค่สองสามค่ะลูกค้า
พี่จ๋า
โอ้โหดูดิ
เธอเธอ
น่ารักมาก
นี่
แล้วก็มีบงมีแบรนด์นะลูกค้าไปปิ้นไส้ปิ้นพุงดูกันเองเลย
ตามูตามิน่ารักมากแม่จ๋าเน้นวัยอนุบาลลูกค้าประมาณวัยอนุบาลเป็นหลัก
เออ น่ารัก ใช่ ดูดิ
หนึ่งขวบก็ใส่ได้เนี่ยเนาะ
ดูดิน่ารักมาก
เนี่ยหนึ่งขวบใช่เหรอนี่หนึ่งขวบเหรอ อ่ะสตาร์ท
เด็กสมัยนี้น่ารักมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ น้องหมู
อุ้ยน่ารักเปปป้าพิกใช่ไหม
ดูลูกค้างานน่ารักมากนะคะ วันนี้ก็คือลูกรีวิวใครเก็บทันนี่คือคุ้มมาก
โอ้
เหลือแค่สองสามศูนย์ศูนย์ลูกค้าใช่
ราคาไทยตู้บอกเลยลูกค้าตู้ใหม่มาไม่ใช่ราคานี้นะหนูปล่อยราคาไทยตู้ออกไปให้เลยนะคะ
น่ารัก เดี๋ยวนะ อันนี้คือจึ้งไปไหนอะ
น่ารักมากคือ
อันนี้เขา
จะบอกว่ารุ่นนี้มันปนเดรสเยอะนะถ้าลูกค้าใครชอบเดรสชุดเดรสอยู่แล้วชุดกระสอบเดรสห้าพันห้านะคะน้องเป็นไหมพรมแล้วก็มีเดรสด้วยนะ
ดูดิ ใช่ค่ะลูกค้าหนูให้ดูงานใกล้ๆ คือน้องน่ารักมาก นี่
เริ่มสตาร์ทสูง
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกค้าไปซื้อนี่หนูว่าน่าจะตัวสี่ห้าร้อยได้นะ
ลูกแล้วดูมือหนึ่งมาก็มาค่ะ
เอ อุ้ยสวยมาก
อันนี้อยากขวบนึงได้มาอันนี้ถึงขวบ
ดูดิ ดูดิป้ายนี่คือห้อยเฮ้ยมากเลยอะ
ขวบหนึ่งแม่อันเนี้ย
ถึงขวบก็ใส่ได้นะ
ไม่ถึงขวบก็ใส่ได้
ต้องบอก
เท่าไหร่คะ
ชุดเดรสไหมพรม
หกเดือนได้
อันนี้หนูแจ้งก่อนนะว่ามันเป็นราคาไทยตู้นะคะ ตัวรีวิวเหลือเพียง
ใช่ สองสามค่ะลูกค้าราคาท้ายตู้
กี่ลูกก็ไม่ลดนะ เพราะจริงๆราคาน้องมันสามพันสอง
ถ้า
ตัวน้องสามพันสอง
ถ้าของเข้ามาใหม่เราขายราคาปกติอยู่ที่สามสองนะคะลูกค้า
เดรสอีกแล้วแม่ดู นี่ชุดเดรสอีกแล้วใส่สูงไม่ได้นะหุ่นมันใหญ่
น่ารักมาก นี่แม่น่ารักมาก
แล้วคือสวยจริงๆไหมพรมเด็กราคานี้หนูบอกเลยว่าพี่เก็บได้เก็บนะคะ ทั้งขนมีทั้งสวยทั้งสองงานนะคะ
ราคาลูกค้าน่ารักมาก
ตู้ใหม่ไม่ใช่ราคานี้
เป็นราคาปกติ
ตู้ใหม่ไม่ใช่ราคานี้นะคะ
แต่จะเปิดถึงเท่าไหร่ลูกค้าปกติเราขายกันอยู่ สามพัน กว่าบาทเลยนะคะ ลูกค้า วันนี้คือมาเซลกันเลยท้ายๆตู้นะคะ ใครทันเอาไปรีบเก็บลูกค้า ลูกนี้ลูกเดียวในราคา สองสามศูนย์ศูนย์ ค่ะลูกค้าสำหรับลูกใหม่เราก็มีกันเหมือนกันเนาะอยากลุ้นกันเองนะคะ ในราคา สองห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบเอฟกันได้เลย
คือ
เด็กลายก็ใส่ได้นะแม่
ใหม่มากไอ้ตัวเนี้ยคือมันเป็นกระสอบเห็นคนชายนะคะลูกค้าชุดเดรสน่ารักมาก
ใช่ มีทั้งหมดเลยชายหญิงนะคะลูกค้า สีพื้นเป็นลายเป็นลายการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย
แบบ อุ้ยนิกกี้สีสด คือไหมพรมป้ายแอปเปิลเนี่ยสีสดแหล่นมาก
จริงแม่ไปซักอบตีฟูคือแบบ ใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ยเอาไปตีฟูคือเลิศเลยอะ
คือแบบ
เท่าไหร่คะ
ลูกค้าจ๋าจากราคาปกติ สามพันสองร้อย บาท วันนี้เราขายเพียงแค่ สองพันห้าร้อย แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนเพราะลูกนี้สำหรับลูกรีวิวเหลือแค่ สองสามศูนย์ศูนย์ ค่ะลูกค้า สองพันสามร้อย คือถูกมาก
โอ้ยน่ารัก น่ารักมากคือปีที่แล้วใครเคยซื้อไม่เคยหนูไม่เคยขายราคานี้นะพี่ท้ายตู้
เนี่ยแม่ ใช่ ราคาคือถูกตาแตกอะแม่
โชว์น่ารักอ่ะใส่สวยเลย
ตอนนี้ สี่สิบ กิโลนะลูกค้า
มีถุงดำดูดิลูกค้ามันสวยมากนะคะ
พี่พี่พี่โอไปเรียกสโนหน่อยดิ
สตาร์ทตั้งแต่แบบหนึ่งขวบถึงห้าขวบได้เลย
ไปเรียกสโนมาใส่ให้หน่อย
ใส่ ใส่
แม่ไม่มีใคร F เดรสแล้วนะเดี๋ยวหนูไปญี่ปุ่น
ดู สวยมากจริงๆอ่า
เอาอีกแล้วมีอีกแล้วเหรอ อ้าว หลุดแล้ว
ไปอีกแล้ว
หลุดมาแล้ว
นะ เชื่ออีกแล้วเรามีความลับไม่ได้เลย
หลุดมาแล้ว นี่ลูกค้าน่ารักมาก เนี่ยลูกค้าเป็นน้องหมา ไฮ น่ารักมาก
เออนะคะคือลูกเนี้ยใหม่
เห็นป่ะพี่ อ่าดูลูกค้าสวยมาก
จะมีชุดเดทปนด้วยเดทใหม่
ตะมุตะมิสุดๆอุ้ยอันนี้คือจึ้งเกิน
น่ารัก คาร์ดิแกน
กูจูกูจี้
อะไรนะกูจูใช่ป่ะ
กูจี้ ดูดิลูกค้า
สวยอ่ะ ใครขายงานเด็กอ่ะ
สั่งอะไรแม่ไม่ค่อยเข้าใจเด็ก กูจี้ห้ามพูดไงเดี๋ยวมันแบน
เออเขาทำพูดใครขายงานเด็กพี่ต้องรีบเก็บเพราะว่าราคาเนี้ยจะไม่มีอีกแล้วนะคะอันนี้หนูบอกเลยราคาไทยตู้จริง
กูจี้ เออ คือ ไม่หนาไม่บางนะลูกค้าเป็นแบบกลางๆเนาะ
ๆอ่ะ
ใส่คลุมได้เลยเปอุ้ยน่ารัก
ยังอยู่เหรอเนี่ย นี่ก็จะให้เขากลับประเทศอย่างเดียวเลย
<laughs> อันนี้ก็จะออกประเทศอย่างเดียวเลย
ออกอย่างเดียวเลย
เอ๊ะ
แต่ลูกค้า
น่ารักมาก
สตาร์ทสตาร์ทหนึ่งขวบได้เลยเนาะสตาร์ท
น่ารักจริง
ตัวอันนี้หนึ่งขวบ
ซิปซี่น่ารักมาก ลูกค้าความแอปเปิลอ่ะเนาะ
ประมาณหนึ่งขวบใช่ไหม
คนที่เคยซื้อจะรู้อยู่แล้วนะคะ มีความสีสันสวยงามแฟชั่น แล้วก็งานเด็กๆอย่างเงี้ยน่ารักมากลูกค้า
แดดแดดมากแต่เดี๋ยวได้เอา
จริง น่ารักมาก
เออตัวอะไร
ตี้ คิตตี้
ดูดิ
ตัวสีฟ้าๆที่หนูลูกเคยชอบใช่ปะ
คิตตี้
ตาอุยเหรอ
ไม่ใช่โดเรมอน
เออมันไม่ใช่คิตตี้อะมันเป็นอะไรอะกระต่ายเหรอ
ตัวอะไร
เปล่าเป็นเสื้อ
ไม่มีลูกไงเลย
มันอาจจะเป็นบันบันนี่คิตตี้หรือเปล่า
น้องมันคงไม่มีลูก ตัวอะไรอะแม่แต่ว่ามันเป็นเป็นปกแบบปีกไอ้นี่นะ
แม่เห็นไหม
ทหารเหรอ
ลูกค้าเป็นรวมนะคะชายหญิงเนาะ
อ๋อ
ยูนิคอร์นยูนิโคยูนิใจพี่จ๋าโคตรใหม่
ดูดิ
รู้การ์ตูนอ่ะพี่รู้แต่ว่าจำชื่อไม่ได้
โคตรใหม่เลยจริง ไหมพรมเด็กนะหนูโคตรเชียร์แล้วก็ใหม่มาก
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะตอนนี้ยังจำไม่ได้เลย
ใหญ่
การ์ตูนนะพี่ดูการ์ตูนอ่ะแต่จำ
ดูดิ
โอ้
ชื่อไม่ได้
ลูกค้า
ดูปกแม่อูดูน่ารักเธอฉันอยากจะแบบ
น่ารักมาก น่ารักมาก
นี่แต่อันนี้อันนี้รู้จักเลยโคนั่น
นี่นี่แบบใส่เสื้อนมใส่ได้เลย
ใช่
ไม่ไปใส่น้องตัวเล็ก
อันนี้อนุบาล
อันนี้ อันนี้โพนี่แต่นี่โพนั่น
ไป
จะเล่นนะ
นู่นเลย
โอโนน อุ้ยน่ารักอันนั้นตัวอะไร
อุ้ย
มาลี
มาลีอุ้ยน่ารักมากแมวมาลี
ฮะ แมวแมวมาลีแมวมาล
มาลีเลยวะ
ี
น่ารักมาก
อะไรอ่ะ
มาลีปลาหลีเหี่ยวเหรอ
มีมาแล้วแมวมา
ใช่น่ารักใส่หุ่นไม่ได้อันนี้ประมาณสองขวบสามขวบไหมแม่
เฮ้ยเสียกิน เสีย
ไซส์ร้อย เอาไหมอะ
หนึ่งขวบ
ไซส์ร้อยหนึ่งขวบแม่อันนี้ไซส์หนึ่งขวบดูดิน่า
มีมาแล้วแมวมา
เสียออก
รัก
ขวบสองขวบสามขวบเสื้อคลุมเขาใส่ใหญ่ๆได้อยู่แล้วนะแม่
ยัง ไม่อะเสียออกยัง
ดูปกนางอุ้ยทำไมมันสวยจัง
สวยจริงลูกค้าแล้วหนูบอกเลยสีโคตรสดแบบสวยงามอ่ะ
ทำไมฉันชอบตรงนี้อะ
จริงตัวนี้น่ารักมากพี่จับให้ปูใส่
ใส่ได้แค่แขนอะ
มาใหญ่
โอ๊ย
อ่าพร้อมก็บอก
จริงน่ารักจริง
ก็
ซื้อหุ่นไม่
พร้อมเมื่อไรก็บอกเดี๋ยวจัดให้โอ้โห
อย่านะคนนี้ฟรีด้วย
กองผมยังเอ ที่ตัวนู้นนี่
เดี๋ยวอยู่ๆไปลงไลฟ์แล้วกดสั่งทำยังไงอ่ะ
กดเลยจ้ะ กดด่วนเลยจ้ะ
กลัวจะไม่มาตัวเดียวอ่ะสิ
เดี๋ยวอันนี้กลับไปเก็บ
น่ารักมากลูกค้าสีแบบสดมาก
เวลากูมาตก ไม่ได้นะ เต็มหน้าเต็มเบ้าเลยนะ
สวัสดีค่ะอุ้ยขอโทษค่ะลูกค้าขอโทษค่ะ
อะไรจ๊ะ
เสียงไม่มีเสียงไม่มีค่ะเสียงไม่มี
ไม่ค่อยที่วาง
อ้าวเสียงหายไปไหนอ่ะ
ฟังคนเดียวเหรอคะ อุ้ยขอโทษค่ะลูกค้า
ไม่มีเสียงเหรอแม่
ไปดีกว่าเหนื่อยใจแม่ใจเย็นหนูขอโทษ ทำไมมันไม่มีเสียงอะ
เอา แม่ได้ยินเสียงไหม
ไม่หนูไม่มีไมค์อันนั้น
พี่มูมูได้ยินยัง
อ้าวมันติดเนี่ย
พี่มูมูได้ยินเปล่า
ไปดีกว่าเหนื่อยใจลูกค้า
เดี๋ยวเพิ่งไป
งอยแล้วนะ
ดูน้องก่อนมันใหม่อยู่ได้ยินยัง
ไหนนี่เดี๋ยวดูฮะ
พี่บ้านฟ้าได้ยินเปล่า
ลงลองขึ้นใหม่ไหม
พี่ดึงพี่ดึง
บ้านฟ้าได้ยินค่ะ
ฟ้าได้ยินเนาะโอเคอันนี้ของพันโค
โอเคได้ยินแล้ว
ได้ยินไหม
อร่อยแม่พี่จูรักบอกราคาใหม่สิพี่จูราคาท้ายตู้แล้วค่ะ
ได้ยินแล้วค่ะขออภัยด้วยค่ะลูกค้า ลูกค้าจ๋าจากราคาปกตินะคะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทเนาะราคาท้ายตู้นะคะเราเปิดกันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย
มอง
แต่ลูกรีวิวลูกนี้เหลือแค่ สองพันสามร้อย บาทตัวนี้เป็นน้ำหนัก
ใส่แล้วมันแบบตะเข็บกันเลยเนาะ
สี่สิบ กิโลนะคะลูกค้าเป็นไหมพรมของเทคนะคะลูกค้า
ไม่ปมอะไร ไม่ปมอะไร ไม่ปมไม่ปม
อันนี้มัน
มาก ลูกค้าจ๋าหนูขออภัยด้วยค่ะ จริงๆหนูยังคือใหม่กับการมาไลฟ์ใน TikTok มากเลย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ ต้องขออภัยด้วยลูกค้า
ที่หลังหันบ้านดำมาทางนี้ดีกว่าพี่ดวงได้ดูให้
น้องโอ เรียนจมูก ดูเลยฮะเพื่ออะไร
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ลูกค้าจาก สามสองวันนี้ท้ายตู้ราคาท้ายตู้เราเปิดกันที่ลูกละสองพันห้าร้อย
จมูกแดงแดง สีฟ้า ตัวสีฟ้า จมูกแดงแดงตัวสีฟ้า
นะคะลูกค้า แล้วลูกรีวิวเหลือแค่ สองพันสามร้อยแม่รีบเอา
จมูกแดงแดงตัวสีฟ้าฟ้า
น่ารักมาก
อันนี้ใส่หุ่นไม่ได้นี่น่าจะ
โอ้โห
สวยมาก
เห็นท้ายตู้ไม่ใช่ไม่สวยนะลูกค้า
ใช่
เห็นแล้วนี่
อันนี้หนูให้ราคาท้ายตู้ใช่เพราะว่าหนูจะต้องลงตู้ใหม่
ท้ายตู้คือเราเซลล์ราคากันเลย
อันนี้โดเร
ไม่มีที่
เอาง่ายๆก็คือราคา
ตู้ใหม่ไม่ใช่ราคานี้นะ
ลูกค้าราคาโละแต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าของในกระสอบจะไม่ดี เพราะว่าเป็นล็อตเดียวกันทั้งหมดนะคะ ลูกค้า
ลูกค้าหลายคนไม่มั่นใจนะพูดเอ้ย
งานนี้แน่นอนเนี่ยเราเปิดเราเปิดกันให้ดูเลย เห็นพร้อมกัน
ลดราคาไม่สวยหรือเปล่า
ใช่เปล่าบางบางทีขายขายถูกจนลูกค้า
นี่โดเรแล้วจ้ะ
เออตกใจ
ตกใจ <laughs> ถูกเกินไม่กล้าซื้อ
ไม่สวยเหรอทำไมถึงลด
นี่ไงมาเปิดให้ดู
เอาไมค์จูเนียร์ได้เพราะจูเนียร์พูดเสียงมันไม่เข้า
หล่อ ฮะ หล่อมาก
ไม่ก็จูเนียร์ไม่ได้ถือไมค์
อ๋อ
บ้านนี้ไง
ไม่ไม่หนูไม่เปิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านนี้บ้านนี้บ้านดำบ้านดำไมค์อยู่ที่พี่โอไงจูเนียร์มันพูดมันไม่ได้เข้าไมค์ไง
ไม่ไหนไม่ไหน
เข้าแต่เสียงพี่พาอยู่ข้างหลัง
หมายถึงว่าเธอไม่พูดก็บอก
เดี๋ยวหนูจะไป นี่เดี๋ยวหนูจะไปเอาไม้มาห้อยตรงเนี้ย
เอาให้คนพูด
ไอไอไอนั่นไอไอ
เดี๋ยวค่อย
เออ
สนุก
สนุปปี้พี่จ๋าน่ารักคนหล่อเลย
เออ
ไฟจัดเลย
โซจึ้งดึงดังอ่ะลูกค้า
ไฟจัดอ่ะ
ใช่แล้วว่าเป็นหนุ่มเท็ดดี้เกาหลีสุด
ดูดิ
นั่นแม่ไฟจัดเลยอันนี้สวยมาก
ๆสวยมาก
ตัวเดี๋ยวทำใหม่อีกทีได้นะ
ใช่ค่ะลูกค้าจำนวนตัวเดียว
เอ๊ะไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรวะ
น่ารักมากสวยมาก
ยิ่งยิ่งถ้าเป็นไหมพรมนะลูกค้าไหมพรมกางเกงยีนเนี่ยหนูบอกตรงๆว่าในแต่ละกระสอบจะแตกต่างค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าความหนาบางของผ้าแต่ละตัวแตกต่างกันเนาะแต่จริงๆทุกๆกระสอบในโกดังอะค่ะลูกค้าในลูกรีวิวเดี๋ยวเราจะนับให้ใหม่เนาะงานจีนจะเป็น สี่สิบ กิโล
เออนี่ก็สวย
ญี่ปุ่นจะเป็น สี่สิบห้า นะคะส่วนงาน
เนี่ย
ยู เอส ก็จะมีทั้งร้อยตัว
สวยนะ
สี่สิบ กิโล สี่สิบห้ากิโล
น่ารักเออ
หกสิบ กิโลเนาะลูกค้าก็จะแตกต่างกันไปเดี๋ยวเราจะนับกันให้
อันนี้เป็นสโนไวท์ป่ะ อันนี้ผ้าไม่ได้เป็นไรนะมันเป็นนี่มันเป็นมุ้งมิ้งมันเป็นมุ้งเอ่อมุ้งปั๊มนะคะ
มันมันติดกัน
กันยุงกัด
อุ้ยสวยมาก
สวยมากอันนี้สโนไวท์เป็นกางเกงเธอ
โอ้สโนไว
ฉันซื้อ
จริงๆเนี่ยลูกค้าใน
ยังไงอะ
อันนี้
กระสอบแบบนี้ประมาณกระสอบละประมาณ ห้าพัน ใช่ไหมคะลูกค้ามีรวมอยู่ในนี้ด้วยแล้วเขาก็เป็นกันหนาวด้วยเนาะ
ไปเลยครับลูกค้าไม่คิดเลยงานเด็กอ่ะ
มีไอเนี้ยลูกค้ามีไอเนี้ยด้วย
ตอนยังไม่ขี้ออกมานึกว่ามันเลอะที่ไหนได้พอขี้ออกมาเป็นสีทองมาเนี่ย
ไม่มันไม่ได้เลอะมันเป็นแบบสีทองไงแล้วมันแบบว่าอันนี้
ไม่เลย นี่ วิงวับวิงวับ
เนี่ย สวยมากสโนไวท์ค่ะ
กระตุกไหม
แล้วน้องมีความปอกแขนนะ
แต่ นี่สโนไวท์นะคะกับคนแค่สามคนค่ะตอนนี้
หมู่บ้านทั้งหมด
ไม่ครบเจ็ดค่ะ
สวยมากทำยังไงดีมันสวยไปหมดเลยเธอสวยมากจัดไปเลยนะคะตัวรีวิวได้เห็นทุกตัวเลยนะคะ
ใช่ลูกค้าแล้วอันนี้เนาะจากราคาสามพันสองร้อย
มีไม่เยอะ
เราท้ายตู้โละโละกันเลยนะคะลูกค้าเหลือแค่
มีไม่เยอะค่ะ
สองพันห้า ร้อย บาทเนาะลูกค้าแล้วลูกรีวิวลูกนี้ที่เรารีวิวกันไปเนาะลูกค้าใครรับลูกนี้แจ้งได้เลยนะคะในราคา สองพันสามร้อย บาทเดี๋ยวเราให้ดูงานกันลูกค้ามีความน่ารักตัวจึ้งลูกค้ามีความเดรสปนไปบ้างเล็กน้อยเนาะลูกค้าเดี๋ยวจำนวนตัวหนูนับให้นะคะตาเล็กใหญ่ผสมกันแล้วก็ชายหญิงด้วยค่ะลูกค้าจากราคาปกติสามพันสองร้อยตอนนี้
ไอ้ตัวงูมันชื่อชื่ออะไรนะ ตัวงูนะชื่ออะไรนะ
เซลล์ท้ายตู้เหลือ สองพันห้าร้อย แล้วลูกรีวิวเหลือแค่ สองพันสามร้อย ใครสนใจนะคะแคปป้ายนี้ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ